เอาทำอะไรอยู่คะ เดี๋ยวนะเจ้า เอาจะกินสกุชชี่ไม่ได้อ๋อ เอาจะกินสกุชชี่เลยได้ไงลูกห้ามเด็ด
ขนม
สกุชชี่ขนมอะไรนะเนี่ยมันคือสกุชชี่ดูนี่ตามนั้นเลยค่ะทุกคนอยู่ๆใบเดินมาก็เจอเจ้าอแอบกินสกุชชี่ไม่นะมันอันตรายมากๆเลยค่ะทุกคนดูดิดูดิไม่ได้นะเจ้าอหม่ำมาไม่ตลกด้วยนี่มันคือสกุชชี่กินได้ซะที่ไหนโอ๊ยแล้วทำไงแบบนี้ต้องพาไปโรงพยาบาลหรือเปล่าเนี่ยและใดๆคือนางพูดก็ไม่ฟังจะกินมันอยู่นั่นแหละทุกคนดูนางกัดขาดขึ้นคายออกมาเลยนะคายออกมาเดี๋ยวนี้อ่าพูดอะไรไปก็ไม่ฟังเลยว่าแต่ไปเอาสกุชชี่อันเล็กแบบนี้มาจากไหนทุกคนใบทำไงดีค่ะมันกินได้เหรอเนี่ย มันกินได้เหรอมันคืออะไร
ลองกินดิ
ทุกคนอีไม่เอามามาไม่อยากกินสกุชชี่นางก็เถียงใบใจขาดเลยค่ะว่าเนี่ยกินได้มันจะกินได้ยังไงมันคือสกุชชี่น่ะไอออก็คะยั้นคะยอให้ใบกินอยู่นั่นแหละแต่ทุกคนใดๆคือกลิ่นมันหอมมากนะ เผลอกัดไปเฉยทุกคนมันมีรสชาติหวานอะสสกุชชี่ปกติหวานแบบนี้ปะเฮ้ยมันจะใช่ขนมอย่างที่เจ้าออบอกจริงๆอะไม่ค่ะใบไม่เชื่อแต่สุดท้ายใบก็ต้องยอมแพ้ให้กับเจ้าออแล้วก็ลองชิมดูค่ะทุกคนจะบอกว่ามันอร่อยมากอ๋อสุดท้ายใบเพิ่งจะมารู้ว่าอันเนี้ยมันคือสกุชชี่ขนมค่ะทุกคนใดๆคือทำมาเหมือนมากทั้งสีทั้งกลิ่นทั้งความนุ่มซึ่งอันนี้ก็จะเป็นเบเกอรี่สกุชชี่นะคะสามารถกินได้ปลอดภัยและพอใบได้เห็นถุงและมีอย.แล้วเนี่ยโหใครยังชั่วโล่งใจไปหน่อยแต่ยายอที่หลังจะกินอะไรบอกมาม่าให้มาม่าดูก่อนนะเกือบหัวใจวายแน่โหสุดท้ายสกุชชี่อันนี้กินได้